สวยงามนะครับส่วนจุดสีส้มด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นท้องพระจำลอง ตรงนี้ก็เข้าชมฟรีนะครับ ภายในก็จะมีนิทรรศการเกี่ยวกับดาราศาสตร์แล้วก็จะมีห้องฉายดาวนะครับในขณะนี้ก็อยู่ที่นั่นนะครับ ซึ่งมีห้องฉายดาวทุกต้นชั่วโมงยกเว้นตอนเที่ยง นะครับแต่ว่าตัวอาคารที่เปิดตลอดถ้าเรามาแล้วก็เปิดประตูเข้าไปนั่งรอหรือว่าไปเดินชมนิทรรศการด้านในได้นะครับ ตัวอาคารจะเปิดตลอดนะครับ
เต็ม
ก็จะเป็นหุ่นฟางนกนะครับพวกนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณ1
น้ำ
ปีนะครับสีจะซีดฟางมันก็จะผุนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำใหม่ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ของทุกๆปีนะครับนะเพราะว่ามันจะตรงกับช่วงงานมหกรรมหุ่นฟางนกพอดีนะครับจะมีงานประกวดหุ่นฟางนกที่ศาลากลางจังหวัดนะครับนะทำใหม่แล้วก็ทำเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับนะมีทำเพิ่มนะพวกนี้ที่เราเอาไปโชว์ไปประกวดแล้วก็จะมาวางไว้ที่นี่แต่ละหน่วยงานก็จะเอากลับไปที่ของเขานะครับอาคารสีเปลือกไข่ด้านหน้านะตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ไข่นกนะครับนะนี่ก็เปิดให้ชมฟรีนะครับนะภายในก็จะเป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์ไข่นกนะครับนะจุดนี้ก็จะมีทุกชนิดนะทุกสายพันธุ์
ฟางข้าว
มีทั้งโมเดลแล้วก็ของจริงนะครับนะที่เราจะแสดงไว้ข้างในนะครับนะตรงนี้ก็สามารถเปิดประตูเข้าไปชมได้นะครับ นะส่วนนกบนภูเขาที่เห็นนี่จะเป็นนกกาบบัวนะครับนะตรงนี้ก็จะมาทำรังออกไข่นะครับเดี๋ยวพอมีลูกเริ่มโตเริ่มบินได้เขาก็จะย้ายนะครับไปอยู่ตามป่าตามแหล่งน้ำนะครับนะตอนนี้ก็จะมาออกไข่ทำรังกันทุกปีนะครับนะสำหรับนกกาบบัวนะครับนะที่ด้านบนเขา นะตรงนี้เป็นวิหารหลวงปู่สุขนะครับด้านบนเขานะแล้วก็เป็นจุดชมวิว นะก็สามารถขึ้นไปขอพรไปกราบไหว้ได้นะครับนะตรงนี้นะครับนะหรือว่าอยากจะไปที่วัดก็ไปที่อำเภอวัดสิงห์นะครับนะวัดก็จะอยู่ห่างจากสวนนกประมาณ15 กิโลใครจะไปขอพรหลวงปู่สุขไปกราบไหว้กรมหลวงชุมพรนะครับนะไปที่วัดได้นะไปที่อำเภอวัดสิงห์นะครับ
อะไรอ่ะ
ก็จะเป็น บ่อปลาช่อนอเมซอนนะครับนะแล้วก็ขวามือก็จะเป็นสะพานนะครับนะให้เราเดินไปที่เกาะนกอินทรีนะครับนะเป็นนกที่ทำมาจากฟางข้าวนะครับตัวนี้แล้วก็จะเคลือบด้วยเรซินนะครับ ไปถ่ายรูปข้างในได้ นะครับส่วนโซนดูนกก็มี2โซนคือกรงนกใหญ่นะแล้วก็ศูนย์รวมนกนานาชาตินะครับมี2โซน
เดินก็เหงื่อตก เดินไม่ไหวแล้ว
นะครับกรงนกใหญ่นี่ก็จะอยู่โซนด้านหน้าที่เราเห็นสะพานคนลงจากบนเขา
ไม่ไหว ไม่อากาศมันร้อนด้วยเดินไม่ได้
ส่วนนี้เราสามารถเข้าไปเดินดูนกข้างในได้นะครับสำหรับกรงใหญ่แต่ภายในก็จะมีพวกนกกาบบัว นกกระทุงนกกระสานกยูงนะครับแล้วก็มีพวกไก่ฟ้านะครับพวกนี้ ก็สามารถเข้าไปเดินดูได้สำหรับกรงนกใหญ่ก็จะมีทางเข้าออกทางเดียว จะเป็นอุโมงค์ให้เราเดินผ่านโซ่เข้าไปด้านในนะครับ
น้ำตกจำลอง ก็ต้องการดินทลาย
มีใครจะเข้ากรงนกใหญ่ก็บอกได้นะครับใครจะลงดูนก หรือว่า จะไปศูนย์รวมนก หรือจะไปศูนย์รวมนกจะไปลงด้านหน้าทางออกหรือว่าจะไปเข้าห้องน้ำก็ไปกับรถ หรือว่าจะไปลงที่เดิมก็ได้นะครับ มีทางเข้านะครับด้านซ้ายมือนะครับ
อุ้ย พ่อน็อต อย่าจอดครับอย่าจอดของจริงเหรอของจริง
เขาถอยแล้วเขาถอยแล้วลูกเขาไม่
อีกัวน่า
นี่เขาเลี้ยงตัวเงินตัวทองด้วยเหรอ
อีกัวน่าไม่ใช่ตัวเหี้ยนะอีกัวน่า
ใหญ่
เดี๋ยวเลี้ยวขวาไปที่เดิม
ไหนพ่อน็อตไหนอะพ่อ
พ่อบอกรถเยอะวิ่งเร็ว
มีก็ลงก็บอกเลยให้ไปต่อมิดน่ะ
ไม่รู้เลยครับ
ตอนนั้นตอนอนุบาลหนูมาหนูเคยมา
นู่นปีนตะข่ายอยู่นู่น อีกัวน่า นู่นอยู่นู่นตัวนี่ตัว
เขาขึ้นที่สูงด้วย
เนี่ยปีน
ระวังระวัง ถือสองมือ นี่นะมอสถือให้นี่มันแกะไม่ได้แล้วมาแกะอะไรตรงนี้หรอ
เคนจิเคนจิครับ ยืนหน้าตรงถ่ายกับนกยักษ์ให้หน่อย มาแล้ว ถ่ายแล้วถ่ายเปล่า
จะให้อาหารปลาอย่างเดียว
ไม่ว่าง เดี๋ยวเข้าไปข้างใน เออ
โยนไปลูกโยนไป อย่าไปให้ใกล้ๆโยนไปไกล
เคนจิโยชิหันมาหน่อยครับ
มาพี่หยิบมาได้ไหม
โรยดีกว่าลูกเดี๋ยวมันจะเปื้อนมือครับ
ระวังลื่นนะลูกเคนจิระวังลื่นนะ
อ่ะเคนจิเปื้อนมือเคนจิหันมาหน่อย
ระวังลื่นลูกเคนจิระวังลื่น
เคนจิอย่าเดิน
เคนจิมาทางนี้ก่อนลื่น
นี่ตรงนี้ก็เต็มเลย
นี่มาตรงนี้ดีกว่าเคนจิตรงนี้นี่ลูกนี่นี่ ฮะ ทางนั้นหนูก็เอามาที่มือแล้วก็เดี๋ยวค่อยก็โยนไป
ที่มือ มีทิชชู่เปียก
ค่อยล้างก็ได้ลูก เคนจิโยชิหันมาหาป๊าหน่อยดิ เคนจิอย่าวิ่งเดี๋ยว
อย่าวิ่งนะ
รองเท้าอ่ะ มายืนตรงนี้
เคนเคนเคนอย่าให้ใกล้ๆแค่นี้ลูกต้องให้
เดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น
เมื่อกี้ตูมเบลอเลยเว้ย
โยชิ
แกะให้มันกว้าง
เคนจิมาตรงนี้ดีกว่าลูก
นี่เห็นติตรงนี้ปลามันอ้าปากรอแล้วเนี่ย
โยโยมาตรงนี้ดีกว่าลูกโยตรงนี้ดีกว่า
นี่ครับ
ตรงนี้แห้งๆลูก
โน่นตรงนี้มา
ไอ้ไหมใครจะเอาอีกไหม
มา
โอ้โหเละหมดแล้วลื่น ตรงนี้มันแฉะ ปลามันน้ำมา
มอสยืนหันหน้ามา มอสหันหน้ามาทางแม่
อะไรครับแม่
วิดีโอ
โอ้อ้วนตึมเลย
พ่อจ๋าดูดิดูตัวนั้นดิ ตัวนั้นดิตัวใหญ่มาก
ใหญ่